คุณ ดึกเดือนป่านนี้คงยังไม่หลับใช่ไหม ดีแล้ว เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าให้คุณฟังต่อไปนี้ มันจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน นานแสนนาน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับไอ้หนุ่มคนหนึ่ง ชื่อไอ้ทิน มันเป็นพวกชอบลองของ ชอบท้าทายสิ่งลี้ลับ วันดีคืนดี มันไปเจอหมอดูแก่ๆคนหนึ่ง หมอดูคนนั้นทักมันด้วยเสียงแหบพร่าว่า อย่าริอาจเล่นกับไพ่ เพราะไพ่บางสำรับมันไม่ใช่แค่กระดาษ ไอ้ทินมันไม่ฟัง มันหัวเราะเยาะแล้วก็ซื้อไพ่สำรับเก่าคร่ำครื้อจากหมอดูมา คืนนั้นมันเริ่มเปิดไพ่ทีละใบทีละใบ ไพ่บอกว่า เงาจะถ่าทับ มันก็แค่ขำ คิดว่าหมอดูแก่ๆก็แค่ขู่ แต่คืนนั้นพอมันดับไฟ มันรู้สึกถึงลมหายใจรวยรินอยู่ข้างหู เงาดำมามืมถ่าทับร่างมัน กดทับจนหายใจไม่ออก วันต่อมาไพ่บอกว่าเสียงกระซิบจากความมืด ไอ้ทินเริ่มใจไม่ดี แต่ก็ยังไม่เชื่อ คืนนั้นมันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นเรียกชื่อมัน ซ้ำๆ ซ้ำๆ ทิน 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 มันขนลุกสู้ แต่ก็ยังฝืนใจข่มตาหลับ จนกระทั่งไพ่ใบสุดท้าย มันบอกว่า ความตายจะมาเยือน ไอ้ทินแทบคลั่ง มันโยนไพ่ทิ้ง สาปแช่งทุกสิ่ง แต่ก็สายไปแล้ว คืนนั้นมันได้ยินเสียงซ่อตรวน เสียงลากเท้า ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ เช้าวันต่อมา พบศพไอ้ทิน สภาพศพเหมือนถูกอะไรบางอย่างบีบคอ ตายอย่างทรมาน ที่น่าขนลุกที่สุดคือ บนหน้าผากของมันมีรอยไหม้เป็นรูปไพ่ รูปยมทูต คุณอย่าคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องเล่า เพราะผมก็ได้ไพ่สำรับนั้นมาแล้ว และเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา กระซิบชื่อของคุณ คุณได้ยินมันหรือเปล่า